สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆผู้ติดตามทุกคนด้วยนะผมนะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Mobile Legends นะครับผมนะใน part ที่ ยี่สิบหก กันแล้วนะครับอ่ะสำหรับตัวละครในวันนี้นะผมนะเดี๋ยวเราจะไปเล่นตัวละครบาดังกันนะผมนะก็เป็นตัวละครจากเอ่อรอบแล้วนะผมนะที่ผมบอกว่าจะหยิบมาเล่นนะผมนะอ่ะก็เป็นตัวละครตัวนี้นะครับผมนะฮะอ่าซึ่งเอาจริงๆตัวละครตัวนี้นะผมเพิ่งจะได้มานะผมนะแล้วก็เพิ่งจะหยิบไปเล่นแค่ สองสาม ตานะผมนะอ่ะอัดใหม่นะครับวันนี้อัดใหม่นะฮะเออเพราะว่าตาเมื่อกี้มันจบเร็วมาก ดูจากลักษณะแล้วเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าเอาไปตัดนี่น่าจะได้ประมาณสัก ห้าหก นาที อ่ะก็เลยมาเล่นบาดังใหม่นะครับอันนี้นะฮะเมื่อกี้เพื่อนในทีมแม่งเล่นแบกจัดเลยเออนะฮะตามเมื่อกี้ที่ผมไปเล่นคือผมไปเล่น support นะครับผมนะอืมรอบนี้ผมก็น่าจะได้เล่น support เหมือนเดิมดูจากทรงแล้ว <laughs> จู่โลกมันไปบนแล้วว่ะเออนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราเล่น support ต่อก็ได้เออเมื่อกี้ก็สนุกดีนะครับนะเออเป็น support ผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าบาดังมันเอาไป support ได้แต่จริงๆตาก่อนหน้านั้นที่เราเล่นโอเดตก็บาดังก็เป็น support ไม่ใช่เหรอเออนะฮะอืมผมคิดว่ามันเป็นตัว offlane ที่แบบว่าทืบศัตรูแบบมันๆอะไรเงี้ยไม่ไม่ใช่แล้วเหรอ <laughs> ไม่ใช่แล้วเออมันไม่ใช่แล้วอะนะฮะตอนนี้บาดังเป็น support ไปแล้วอะอุ้ยมีแฟนนีด้วยเหรอทีมเราถามแค่นั้นเหรอเพื่อนเล่นเป็นหรือเปล่าแล้วทีมเราไม่มี carry เหรอเนี่ยหมายความว่ายังไงกันเพื่อน <laughs> อันนี้คือคุยกันแล้วใช่ไหมอันนี้คือแผนหรือเปล่าอันนี้อุ้ยแล้วเดี๋ยวก่อนฝั่งนู้นมีพี่ชูแล้วเป็นพี่ชูร่างอันนี้ด้วยเป็นพี่ชูร่างอะไรนะดากอนชิลิวโอ้โหมังกรผงาดโลซันอันนี้เอาเรื่องนะฮะแล้วรู้ชื่อท่าด้วยคือรู้อายุเลยเนี่ยอ่าเดี๋ยวเราไปช่วยแฟนนีฟาร์มก่อนนะครับอันนี้นะฮะแฟนนีต้องการ buff blue ก่อนใช่ไหมเพื่อจะเล่นได้เอ่อของ support ที่ผมออกนี่เป็นเอ่อของ sup แดงนะครับผมนะช่วยเสริมเอ่อความสามารถของทีมนะครับอันนี้นะฮะอืมจริงๆเขาแนะนำให้ออกอันที่มันเป็นหายตัวนะครับนะแต่ว่าผมไม่ค่อยได้กดใช้นะฮะสำหรับอันหายตัวผมก็เลยแบบไม่ได้เอามานะครับนะ เฮ้ยยังไงโจโอ้โหไม่ไม่โดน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  โอ้ยแม่งเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเรากำลังไปเพื่อนแป๊บนึงเลนล่างเรากำลังไปช่วยโจโจโอ้โหเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเว้ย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 เดี๋ยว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 ยังไงยังไงนี่แน่จะไปไหนนี่แน่โดนเพื่อนเราเล่นซะนี่แน่ไม่ใช่เพื่อนเราหรอกโดนเราเล่นซะอันนี้นะฮะเดี๋ยวมันคิวไปอันนี้ support ได้เดี๋ยวมันคิวสุดยอดไปเลยเว้ยแต่เท่าที่ดูมาเมื่อกี้แฟนนีเราเล่นเป็นนะครับนะแฟนนีเราเล่นเป็นก็อุ่นใจแล้วตอนนี้นะฮะเดี๋ยวก่อนนะไอพี่หมานี่มายังยังอย่านะอย่านะเดี๋ยวก็โดน <laughs> เดี๋ยวก็โดนเพกาซัสหมัดดาวตกเขาให้หรอกอันนี้แต่น่าเสียดายที่เรายังไม่มีนะฮะอันนี้แย่จังระวังนะเพื่อนเลนล่างนะฮะเราไม่ได้อยู่กันนะเพื่อนแต่ว่าจริงๆตัวเลนล่างเขาเป็นชื่ออะไรนะมาทิสเออมาทิสมาทิสนะฮะคิดว่าเขาน่าจะอยู่ได้ปะนะครับแต่ว่าจริงๆเลนล่างก็เป็น carry กับไอตัวบูเซ็กเทียนด้วยดิฮะอืมมาทิสน่าจะทำอะไรได้ยากนะครับอันเนี้ย เว้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนดากอนชิลิวเนี่ยเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันแป๊บนึงนะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้แต่เขาน่าจะยังไม่เห็นเรานะเดี๋ยวก่อนนะรอก่อนรอก่อนรอก่อนแป๊บนึง อุ้ยมันมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว <laughs> ขอโทษเมื่อกี้เราดันเผลอโผล่หน้าไปให้เขาเห็นนะฮะนี้ อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะไอตัวไอตัวไอตัวนั้นมาไซคอบอะไซคอบอะเดี๋ยวก่อนกูจะพุ่งไม่โดนเลยหรือยังไงกันวะแม่ง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอตีขอตีหน่อยแม่งเอ้ยผมพุ่งไม่โดนเพราะว่า skill สองตัวละครบาดังเนี่ยถ้าเกิดว่าพุ่งโดนแล้วมันจะสร้างกำแพงหินไว้ข้างหลังด้วยนะครับผมนะฮะเอาไว้ combo กับ ulti แต่ว่าผมพุ่งไม่โดน <laughs> มันจะต้องพุ่งให้โดนศัตรูนะครับนะเออแต่อย่างน้อยเราก็ได้เต่านะฮะเมื่อกี้จูหลงก็ได้ฆ่าด้วยนะเออนะฮะแต่ว่าแค่เราแบบแค่เราไม่ได้อะไรเลย <laughs> ช่วยเพื่อนไม่ได้ด้วยจริงๆถ้าเกิดว่าเราเสิร์ฟดีกว่านี้เพื่อนน่าจะไม่ตายอ่ะเดี๋ยวเรามาช่วยเลนล่างต่อนะครับนะเฮ้ยเอาไม่โดน <laughs> ระยะอย่างนั้นน่ะทำไมไม่โดนวะ <laughs> โอ้ยบ้าบอ เฮ้ยนี่นี่นี่เฮ้ยชึบโอล่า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  <laughs> เฮ้ยอย่างน้อยก็ทำให้เขาเจ็บได้นะฮะเมื่อกี้ครึ่งหลอดครึ่งหลอดอยู่นะอันนี้นะฮะถึงจะไม่ตายแต่อุ้ยแต่ก็เกือบตายนะนะเมื่อกี้นะฮะทำเล่นไปผมอยากไปช่วยมาทิสว่าแต่ว่าเลนล่างเขาแบบว่า save กันมากเลยนะฮะ เดี๋ยวยังไงวะมึงหึอุ้ยมันไม่โดนอีกแล้วเพื่อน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 โอ้ยเจ็บ <laughs> กูตาย กูแม่ง แม่ง <laughs> แม่งเอ้ยอยากตีมือตัวเองแม่งเอ้ยทำไมมันผม skill สองเข้าไปแล้วมันแบบมันไม่เป็นกำแพงหินให้วะแล้วแม่งไปตายในป้อมด้วยเออนะฮะนี่คือสิ่งที่น่าอับอายที่สุดเลยนะอันเนี้ย <laughs> คือตาย ไปตายแบบนิ่งๆในป้อมด้วยนะอันเนี้ยเอานี่ไหมเพื่อนเอาเต่ากันเถอะเรามายืนเฝ้านานแล้วเราอยากจะได้มันมากเลยนะเนี่ยเอาเพื่อนไปเอากันถ้าเกิดว่าโรเจอร์มาเดี๋ยวเรา protect ให้นายเชื่อใจคำว่า protect ของเราหรือเปล่าอันนี้เว้ยแต่โรเจอร์เขาฟาร์มอยู่นะเออโรเจอร์เขาฟาร์มอยู่นะฮะเว้ยเว้ยเดี๋ยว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 กระโดดไปแล้วใช่ไหมนายเว้ยทำไมผมไม่ได้อะเมื่อกี้ ทำไมผม skill สองแล้วมันไม่ล็อกให้เมื่อกี้ผมอุตส่าห์แฟดไปเลยนะเออนะฮะหรือว่ามันเป็นจังหวะที่แบบว่าโรเจอร์มันฟุบฟับฟุบฟับพอดีวะเฮ้ยมันจะดวงดีอะไรขนาดนั้นวะแล้วผมจะผมจะ skill สองไม่โดนใครเลยหรือยังไงวะ ผมจะเอามันให้ได้ตัวเนี้ยไอ้บูเซ็กเทียนตัวเนี้ยจะเอามันให้ได้อุ้ยอุ้ยอุ้ย จูหลงโอ้ย จูหลงมันก็อุตส่าห์แบบวิ่งฝ่าป้อมแล้วงัดมาให้เรา โอ้ยแม่งเอ้ยชีวิตชาวเขา ผมไปดันบนต่อดีมั้ยเนี่ยแป๊บนึง <laughs> เป็น support ที่แบบว่าไม่รู้จุดหมายตัวเองเลยนี่นะฮะอยากเข้าไปเปิดแบบขังสวยๆอ่ะสองสามตัวอะไรงี้ได้ไหมอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ยไม่โดนอีกแล้ว <laughs> ยังไงวะหืโอ้โหแม่งโดนล็อกโดนล็อกโดนล็อกแป๊บนึงนะโดนล็อกโดนล็อกโดนล็อก จึ๊บอุ้ยมันโอ้โหมันผมล็อกไม่สวยอ่ะอันเนี้ยไม่ใช่ผมล็อกไม่สวยผม ulti ไม่สวยนะฮะเมื่อกี้โอ้โหแย่เลยแม่งเอ้ยตรงตามกลอุบายมาอีกแม่งเอ้ยมันกดวาบใส่อีกแม่งเวรกรรม <laughs> ต้องไปฝึกเล่น skill สองแล้วว่าแล้วตอนที่ปล่อย ulti ผมจะต้องอันนี้แล้วนะผมจะต้องแบบ จึ๊บ อันนี้ได้อยู่ป่ะอุ้ยเอาแล้วจะผลักไปทำไม <laughs> จะผลักไป กูกำลังนัวแบบหมัดสวยๆเลยเมื่อกี้โอ้โหผลักไปเฉยอะไรครับเนี่ยแล้วกูจะแฟดไปทำไมอ่ะ <laughs> ถ้าไม่ระวังนี่เอ่อมีเปอร์เซ็นต์ที่แบบว่าจะโดนเล่นเหมือนกันนะ เฮ้ยอันนี้สวยอันนี้สวยมากแล้วจะยกมาทำไมอ่ะโอ้โหแต่ละ combo ที่ขัดขัดกูทั้งนั้นเลยแม่งเอ้ยโอ้ยแต่อย่างน้อยก็พอจะทำ damage ให้แบบอันนี้ได้อยู่ป่ะแต่ว่าแบบจริงๆมันก็ควรจะแบบว่าโดนเราแบบโอล่าโอล่าในในในกรอบของเรา เอาไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้สามนะครับนะอันนี้แม่งเอ้ยผม combo กับใครไม่ได้เลย <laughs> combo ผม combo กับใครไม่ได้เลยแม่งเสียใจว่ะอุ้ยแล้วมาทิศไม่ตายด้วยว่ะโอ้โหสุดยอดสุดแก่งเพื่อนเดี๋ยวเราเก็บตังค์บ้างนะฮะอันนี้เออไม่ได้ฟาร์มไม่ได้แบบเก็บตังค์เลยต่อให้เราจะเป็น sup ก็เถอะนะฮะแต่ว่าเราก็ต้องเออมีกินมีใช้บ้างนะครับอันนี้อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงเนี้ยตรงเนี้ยชึบเอาแล้วมันไม่เอาแล้วมันไม่โดนนะมันไม่ผลักโดนนะ <laughs> ไม่ผลัก มันผลักมาโดนเดี๋ยวโอเคสวยนะอันนี้สวยมากสวยมากสวยสุดๆโอ้โหเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายจะตายจะตายอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อตอนที่เราพุ่ง skill สองเราได้เกาะด้วยนี่หว่านะฮะเพิ่งรู้เพิ่งรู้เพิ่งรู้ <laughs> โอ้โหเล่นต้องนานเพิ่งรู้ว่าได้เกาะด้วยอันนี้สภาพผมออกแท้งสุดไปเลยแล้วกันนะฮะตอนแรกผมว่าผมจะเล่นแบบกึ่ง damage ด้วยนะครับแต่ว่าเออไม่เอาแล้วนะฮะเพราะว่าเพื่อนน่าจะยืนกันไม่ได้นะฮะ โอเคนะฮะได้อยู่ป่ะต่อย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 อุ้ยได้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 โอ้โหจูหลงเก็บหมดเลยนะฮะสามตัวเอาเรื่องแล้วเก็บทั้งทีมว่ะอันนี้นะฮะเมื่อกี้เราได้มีส่วนร่วมเท่าไหร่วะนะเออเมื่อกี้เหมือนจะมาไม่ทันเอ่อตอนไฟแรกด้วยนะครับอันนี้นะฮะว่าไงพี่ชูมาจากเรื่องเดียวกันอะแต่อย่าคิดว่าเราจะอันนี้ให้นายได้นะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมัน stun เรามัน stun เรา เฮ้ยเดี๋ยวแม่งเอ้ยนี่แน่ <laughs> เออเมื่อกี้บังอาจเล่นแฟนนีเราอย่างนั้นเหรอเจอเปกัสซัสหมัดดาวตกแล้วเข้าไปแล้วเมื่อไหร่เราจะ skill สองโดนแบบแม่นๆว่าแบบล็อกโดนสวยๆอะไรเงี้ย <laughs> ulti สวยๆสองสามตัวอะไรเงี้ยแต่มันจริงๆมันก็มีนะเออแค่ฆ่าไม่ได้เท่านั้นเองอ่ะเดี๋ยวเราเดินตามเพื่อนก่อนนะครับอันนี้นะฮะเออไปด้วยกันไปด้วยไกลนะเพื่อนนะอันเนี้ยผมว่าจะต้องเอาหลอดขึ้นบ้านเขาว่าดูจากทรงแล้วเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาทิศเอาแล้วโอ้โหมาทิศแรงมากแล้วเราได้อันนี้ได้ยังไงอ่ะเราได้ assist ได้ยังไงกันอันนี้งง <laughs> อันนี้งงมากบอกเลย เดี๋ยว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 อย่ามาอย่ามาอย่ามานะเอาโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันโอ้โหมันแม่นโอ้โหอีกแม่งไม่ทันถ้าเมื่อกี้แม่งสไลด์ทันก็อาจจะได้เกาะนะครับผมนะแล้วถ้าเกิดว่าได้เกาะก็อาจจะไม่ตายนะเมื่อกี้แต่สไลด์ไม่ทันว่ะมือแม่งไม่เร็วพอนะครับอันนี้ เอานี้แม่เอาหลอดแม่เอาหลอดแม่เพื่อนเดินมาขนาดนี้แล้วเอาเหอะเอาเหอะเอาเหอะเราขึ้นบ้านเขาไม่ได้เลยอะ <laughs> แม่งป้อมเขาแม่งจะพังแหล่ไม่พังแหล่แต่ก็ไม่พังสักทีแม่ง <laughs> เว้ยบูเซ็กเทียนอยู่นี่เดี๋ยวก่อนนะเอาเอาพี่ชูก็อยู่นี่นะเพื่อนระวัง เฮ้ยยังไงยังไงอย่าแล้วถ้าผมผมผมล็อกอะไรวะเนี่ยแป๊บนึงเฮ้ยอย่าเพื่อนระวัง เดี๋ยวกูทำอะไรเนี่ยกูทำอะไร เฮ้ยเดี๋ยวผมยืนให้ไม่ได้เลยอะนี่ผมออกของแท้งจริงปะเนี่ยแล้วเมื่อกี้ก็อันติก็อะไรก็ไม่รู้ <laughs> สถานการณ์เกมค่อนข้างจะแอบตึงนะฮะตอนนี้ถึงสกอร์มันจะนำมากๆก็เถอะนะฮะแต่ว่าตอนนี้มันค่อนข้างจะ late game แล้วนะครับวันนี้นะฮะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นไปได้ว่าเอออาจจะมีเกมพลิกนะครับผมนะถ้าเกิดว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งพลาดนะครับผมนะอาจจะแบบว่าวัยรุ่น fight เดียวเลยก็ได้นะครับวันนี้นะฮะแล้วแม่งดันบ้านไม่ขึ้นจริงอะเนี่ยโอ้โหแต่เมื่อกี้จากการเสียสละของใครไม่รู้นะฮะได้ใน creep ใหญ่เลนบนไปเลนนึงนะครับวันนี้ก็ถือว่าน่าจะได้อยู่นะ ดักไหมดักไหมเขาน่าจะมาตรงนี้แน่เลยวะจึ๊บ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 ได้บอกว่าโอ้โหเบิร์ดไม่ตายแน่เลยวะอุ้ยแต่เกือบตายแต่เกือบตายได้อยู่เกือบได้อยู่นะฮะเมื่อกี้ชูก็ต้องมีดุ้งบ้างแหละเมื่อกี้นะฮะ เฮ้ยเพื่อนอ๋อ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 มันมาดักตรงนี้มันมาดักตรงนี้ เฮ้ยชึบชึบอะไรวะเนี่ย เหมือนจะได้แล้วแต่ยังก่อน ผมจะต้องเข้าไปเปิดดีๆแล้วว่ะโอ้โหเดี๋ยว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 โอ้โห เดี๋ยวเพื่อนขนาดนั้นเลยขนาดนั้นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหได้เราได้ไงเราได้ไงอันเนี้ยโอลาโอลาโอลาโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ถึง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  โอ้ยเกือบได้แล้วเมื่อกี้อุ้ยแต่เมื่อกี้เพื่อนเราเปิดสวยนะฮะไม่คิดว่าเพื่อนจะเปิดกันผมก็เลยเข้าไปตามเข้าไปแทงไม่ทันนะฮะวันนี้ ชึบตีบ้านตีบ้านสิพ่อ <laughs> โอเคตีบ้านตีบ้านตีบ้านได้แล้วเมื่อกี้เกมแม่งจบแป๊บเดียวนะฮะรอบนี้เกมอย่างตึงเข้าไปเอาบ้านเข้าไปเอาบ้านกูวัยรุ่นตีบ้าน <laughs> อย่า อย่าขอร้องอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เนี่ยพักก่อนพักก่อนหนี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 เรียบร้อยนะฮะได้ mega creep สามทางนะฮะนี้เอาเรื่องเอาเรื่องเอาราววันนี้นะฮะแต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าเราจะชนะนะได้สามทางอย่างนี้นะครับนะโอ้โหยิ่งสถานการณ์อย่างนี้แม่งยิ่งยากว่ะนะฮะยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลยการที่แบบว่าศัตรูเขาจะแบบว่าจะออกมาจากป้อมแล้วแบบว่าดัน creep อะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้ศัตรูเขาก็จะยิ่งอยู่กันแต่ในบ้านนะครับผมนะเราจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบนะครับวันนี้เราถอยก่อนดีกว่าเพื่อนถอยมาเอาหลอดดีกว่านะฮะนี้เพราะว่าไปยืนกดดันเขาอยู่หน้าบ้านอ่ะมันไม่ได้อะไรนะฮะแถมดีไม่ดีเราจะกลายเป็นฝ่ายเสียแทนด้วยนะเพราะว่าเขาอยู่กันห้าคนนะครับอันนี้นะให้ฝั่งเขาแบบกดดันอะว่าแบบว่าจะมากันหลอดดีหรือว่าหรือว่าจะกันบ้านดีอะไรเงี้ยนะครับ รอเขาเอากันไปแล้วกันเฮ้ยชึบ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  ไอ้เฮียไม่ตายเหรอโอ้ยช็อตเคตาย โอ้ยเมื่อกี้แม่งนึกว่าไม่ตาย นี่แน่โจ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 โอ้โหแม่งไม่เข้าเลยอะไม่เข้าเลยไม่เข้าเลย ไม่นะเพกาซัสหมัดดาวตกของฉันอันนี้อุ้ยฝั่งนู้นแม่งตายสองแล้วฝั่งเราก็เสียสองเหมือนกันหน้านี้อุ้ยอุ้ยชินเฉาอันนั้นเป็นวิธีการที่แบบว่าไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่เลยเพื่อน <laughs> นายกด ulti ก็จริงแต่มันไม่ได้ต้านซีซีอะเพื่อนอันเนี้ย <laughs> มันไม่ได้ต้านซีซีอะ ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้นอกจากเล่นเกมดัก <laughs> โอ้ยมันดักไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่ โอเคสวย ชึบ อุ้ยอุ้ยตามไม่ทันโอ้โหตัวมันเร็วมากเลยว่ะตัวมันเร็วจีเลยอ่ะตัวมันเร็วจีไปสนีจ๋าเลยอ่ะ อุ้ยบูโน่อีกแล้วบูโน่อีกแล้วโอ้ยแม่งเอ้ยแต่ละอย่าง <laughs> แม่งเอ้ยเมื่อกี้อุตส่าห์วิ่งมันจะเอาชูแม่งก็เอาไม่ได้นะฮะนี้แม่งแต่อย่างน้อยก็แบบว่าให้เขาเสียตายเกิดได้นะครับอันนี้นะฮะอ่าระหว่างนี้ก็จูหลงเขาเอาหลอดกันนะครับอันนี้ อ่าเราก็มาช่วยเขาเอาด้วยละกันตอนนี้เกมเรายังได้เปรียบอยู่นะครับนะไม่แย่ไม่แย่ยังไม่แย่เท่าไหร่มั้ง <laughs> แต่ตอนนี้เอาจริงดันบ้านไม่ขึ้นนี่ก็ถือว่าแย่เหมือนกันนะตายทีแม่งคือแบบรอเกิดเจ็ดสิบวิเลยอะ <laughs> ได้อยู่ปะแม่งไม่ได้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 เอ้ยแต่แต่ได้แต่ได้แต่คลิปดันบ้านได้ <laughs> อุ้ยเมื่อกี้ผมไม่ได้โฟกัสบ้านเลยนะครับผมนะเพราะว่าผมรู้ว่าผมตีบ้านไม่ได้นะฮะแต่ว่าเมื่อกี้เหมือนคลิปตีบ้านกันนะครับอันนี้นะเออนะฮะอุ้ยขึ้นบ้านยากจริงนะฮะแต่ตอนนี้ทุกคนนี่ก็คือแบบตั้งใจเล่นมากเลยนะนะฮะเออทำไมชูสกอร์ได้แค่นั้นวะนะ <laughs> เขา เอาจริงเขาก็เล่นดีนะเออนะเขาก็เล่นดีนะเอาจริงๆตอนเล่นบาดังตอนแรกๆนะครับผมนะตอนต้นๆเนี่ยก็คือยังพอได้ทำอะไรอยู่นะยังพอแบบว่ามาขายขำทำนู่นทำนี่นะฮะผมนะแต่ว่าพอท้ายเกมมาปุ๊บผมทำอะไรไม่ค่อยได้เลยว่ะนะฮะเออเกมนี้ก็เลยอาจจะดูแบบเหมือนแบบไม่ค่อยได้เล่นอะไรเท่าไหร่นะเออถ้าเกิดว่ามันเงียบๆไปยังไงก็ขออภัยนะผมวันนี้นะฮะเออเพราะว่าตอนเพราะว่าตอนหลังๆคือแอบเล่นไม่ได้จริงว่ะเออนะฮะเพราะว่าตัวบาดังมันก็ไม่ได้ถึกขนาดนั้นนะเอาตามความรู้สึกอะหรือจริงๆมันอาจจะถึกแหละแต่ว่าผมอาจจะไม่กล้ายืนให้เพื่อนสุดหรือเปล่าเออนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับนะอ่ะแต่ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับตัวละครบาดังนะผมนะอ่ะตัวละครตัวต่อไปนะผมนะที่เพื่อนๆ request มานะผมนะก็เป็นตัวละครเอ่อซิวาน่านะผมนะแล้วเขา request เพิ่มเติมมาด้วยว่าต้องเป็น skin เหมียวเหมียวนะเนี่ย <laughs> ถ้าเกิดว่ามีใครอยากจะ request ตัวอะไรเพิ่มเติมก็เอ่อลองคอมเมนต์มาบอกได้นะครับผมนะเดี๋ยวจะลองหยิบตัวละครเอ่อเหล่านั้นมาเล่นดูนะครับโอเคครับขอบคุณทุกคนมากๆนะที่เข้ามารับชมกันจนจบนะครับผมนะต้องขอบคุณนะคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์พูดคุยกันนะผมอันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะที่มีส่วนร่วมในการช่วยช่องของเรานะครับแล้วก็ต้องขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะผมนะสำหรับคนที่กดสมัครสมาชิกเข้ามานะครับผมนะนี่ต้องขอบคุณมากๆนะฮะที่ยังคอยสนับสนุนและ support กันอยู่นะครับอ่ะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะผมที่เข้ามารับชมกันนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าคลิปหน้าเกมหน้านะผมว่าจะเป็นเกมอะไรผมตอนนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีผม